ฮัลโหลสวัสดีทุกคนนะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุกคนนะกักตัวในบ้านไม่ออกไปไหนเนาะแล้วก็นั่งในโทรศัพท์ในมือถือหน้าคอมทั้งวันเข้าไปที่ YouTube นะแล้วก็ ไปขึ้นลงว่าดูคลิปได้ดี จนได้มาเจอกับคลิปนี้อ่ะโอเค เนื่องจากคลิปไปแล้วนะ ที่เรารีวิวอัลบั้ม ที บี ที ไป ไปดูนะ เรานะฮะได้ทำการให้ผู้ชมโหวตว่าจะให้เรารีวิวอัลบั้มนี้ดีไหม แล้วจำนวนโหวตที่เราได้กลับมานั้นก็คือ สามคน เย่ ปลื้มก็ยังดีวะ เพราะฉะนั้นครับวันนี้เราก็เลยจะมารีวิวอัลบั้ม <laughs> ปะเล่นใหญ่เหลือเกินเล่นใหญ่ตลอดฮัลโหล โอเคทุกคนนี่ก็คือหน้าตาของอัลบั้มนะนี่ราคาหกร้อยเก้าสิบบาทโอเคเออเรามาแกะกันดีกว่าจ้าทุกคน Wingardium Leviosa อะไรวะ Wingardium Leviosa ซิวหายไปแล้วตอนไหนอีกเดียวอันนี้ก็คือไม่มีปัญญาคิดมุกใหม่แล้วใช่ไหมเนี่ยเธอเอามุกเก่ามาเล่น เออ The Dream Chapter Star เย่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 เฮ้ยทุกคนก็คือถ้ามันสะท้อนแสงมันจะเป็นแบบ ลุงลุงเห็นปะเออ Fabulous <laughs> ชูโอ้ มึง มันดีจะการใครอ้าย แต่ยอนจุนก็คือแบบว่า <laughs> ก็ธรรมดาอ่ะเนาะก็แบบ เบเบมากก็แค่ได้เมนเท่านั้นเองนะจ๊ะเออคนนึงได้ใครวะอ้าย ไปซูบินเฮ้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 เมนรองกูเองจ้ะทุกคนก็คือแบบอัลบั้มที่เราไม่ได้การซูบินไงแต่ว่าแบบ ก็คือมาแบบนี้ก็คือได้เนาะก็แบบ <laughs> ธรรมดาเนาะ <laughs> เล่นใหญ่เลยขนาดนั้นอันนี้คืออะไรอ่ะแหวนเหรออุ้ยหี ที่รักครับ แต่งงานกับผมนะครับ โอ้ ได้เลยค่ะ ว้าว this is amazing โชว์แหวนโชว์แหวนส่วนอันนี้คืออะไรเหรอเธอซูบินอ๋อ เก็ตแล้วก็คือมันจะให้เรานะฮะใส่การ์ดที่เราได้ไปเนาะนี่ ใส่ไปเลย เนาะมันก็กลายเป็นแบบว่ากรอบรูปอะไรงี้ Oh my god this is amazing แล้วก็ข้างหลังนะจ๊ะก็จะเป็นแบบว่ารอยให้เราแบบว่าแกะออกมาเห็นปะ ไม่เห็น ช่างมัน ก็จะเป็นรอยเนาะให้เราแกะออกมา แล้วมันก็จะแบบตั้งเป็นกรอบรูปได้เนาะแต่กูไม่ทำกูขี้เกียจ ต่อมานะจ๊ะก็จะเป็นการใสๆเนาะก็ไม่สามารถแต่ก็ใสอยู่ เออ นี่พออยู่กับพื้นหลังสีขาวคือแบบมองเห็นชัดมาก เออ ดีงาม ต่อมานะจ๊ะก็จะเป็นสติกเกอร์เนาะ ซึ่งกูมั่นใจมากว่าไม่มีคนกล้าใช้แน่นอนนะเพราะว่ามันน่ารักขนาดนี้เนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะ เป็นสติกเกอร์เหมือนกัน beautiful แล้วก็บัตรหาเหวอะไรก็ไม่รู้นะ ก็ ถ้าแดงต่อมานะคะก็จะเป็น photobook เนาะอ่ะบ๊ายบาย จบคลิปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย นี่นะจ๊ะก็จะเป็นหน้าตาของอ่า photobook นะ เดี๋ยวมาเปิดทีหลังเนาะ เพราะว่าก่อนอื่นเราต้องดูซีดีกันก่อน เออ เราซื้ออัลบั้มมาเนาะ เราก็ต้องแบบโฟกัสที่เพลง โฟกัสที่ซีดีเนาะ ซึ่งนั่นไม่ใช่กูเพราะกูสนใจที่ของแถมนะจ๊ะ ดีงะนี่นะจ๊ะก็จะเป็นหน้าตาของซีดีเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่เป็นซีดีธรรมดาแค่นั้นเองนะจ๊ะ โอเค เราไปดูอย่างอื่นกันเลยจ้ะทุกคน ต่อมานะจ๊ะก็จะเป็นเอ่อ photobook เนาะ ข้างหลังก็จะมีเขียนเนื้อเพลง ไม่ใช่ดิ เออรายชื่อเพลงในอัลบั้มนะ เห็นปะ ไม่เห็น ช่างมัน เดี๋ยวเราจะทำการอ่านให้ท่านผู้ชมฟังกันนะ เพลงแรก Blue Orange นะ แล้วก็เพลงที่สองนะ เพลง Crown ที่ชื่อภาษาเกาหลี ยาวชิบหาย เออ Our Summer Cat and Dog โอ้กูรักเพลงนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่ทำให้กู แบบตกกูเข้าด้อมได้นะ แล้วก็ภาษาเกาหลี บอยวีนัทจำนั่นแหละ ไปหาอ่านใน Google เองนะ โอเค ต่อมาเรามาเปิดกันเลยจ้ะทุกผู้ชม ขอเปิดตัวเองก่อนนะ โอ้ โอ้ my god มันดีอ่ะคนจะบอกกูยังไม่หาเหวอะไรเลย เราจะเปิดอย่างช้าๆที่สุด โอเคครับ นี่ก็เป็นการเปิด photobook นะครับ ซึ่งถ้าใครมองไม่เห็นหรือมองไม่ชัดมองไม่ทันอะไรไงนะฮะ ก็ไปกด slow เองนะจ๊ะ เออ เปิดดีๆก็ได้จ้า ทะเลม ขอเก็บบั้มก่อนแป๊บหนึ่งได้ไหมล่ะเพื่อความเป็นระเบียบเออโอเคผมนั่นก็เป็นการรีวิวอัลบั้มทีบายทีนะซึ่งก็ขอบอกเลยว่ามันดีมันเลิศมันคุ้มมันเยี่ยม แจ๋วโอเคถ้าอยากให้รีวิวอัลบั้มหรืออะไรไงนะก็คอมเมนต์บอกที่ด้านล่างเลยนะจ๊ะ เออโอเคสวัสดีขอตัวไปก่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กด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  ได้นะ บาย บาย เจนค่ะ นุ่นค่ะ โบค่ะ